อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวมายังหล่อครับรถมาไกลๆ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับครับเขียว บ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชบอนไซนะครับ <laughs> ขอโทษทีพี่น้อง <laughs> take สอง take สองมันมีสองช่องซับซ้อนทุกที บ้านนอก ออกเที่ยวบายเขียวโคราชนะครับพี่น้อง คือซับสนเนี่ย ความจริงแล้วนะวันนี้คลิปนี้ผมตั้งใจจะมาหา คุดตะโกนะพี่น้อง มาหาต้นข่อย เนี่ยอยู่ที่ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเสิงสางนะครับ ก็ยังอยู่ในบริเวณของ เขื่อนเก็บน้ำลำปลายมาศ แต่ว่า ท้องฟ้าครึ้มอย่างที่เห็นต้นคลิป อากาศกำลังดีผมก็เลยว่าตั้งใจจะมาถ่ายคลิป การขุดตะโกขุดข่อย ปลาข่อยหายพี่น้อง ด้านหลัง ด้านข้าง <laughs> คือเคยมาสำรวจเมื่อปีที่แล้วนะตอนที่ผมมาขุดต้นข่อย ผมก็เลยตั้งใจจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการขุดบอนไซเตรียมจอบเตรียมเสียมมานะพี่น้องนะเนี่ยปรากฏว่าตรงบริเวณที่เคยเป็นปวกข่อยปวกอะไรเนี่ยเห็นไหม หายหมดเลย ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นทำเป็น ช่องเนี่ยย้ายมาอยู่ช่องนี้แล้วกัน บ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชนะครับพี่น้องไหนๆก็มาแล้วมันจะได้ไปเสียเที่ยวมาชมบรรยากาศ บ้านทุ่งกัน เมื่อก่อนมันจะมีกระท่อมมี เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แบบควายฝูงใหญ่เลย ผมไม่ได้มานาน หายหมด เดี๋ยวไปหาดูว่าตรงไหนจะมีอะไรให้ถ่ายนะพี่น้อง ไม่รู้คลิปนี้จะได้ทำการตัดต่อลงไหมนะ <laughs> ผิดแผนอย่างแรงเลยพี่น้องตอนคิดพล็อตเรื่องมานะจะมาคุยกันเรื่องแบบ การคุดข่อยไปชำสำหรับสายบอนไซ จะเอาไปลงช่องแรกของผมนะครับโคราชบอนไซฟาร์ม KBF พอพิดแผนแล้วก็เลยไหนๆมาแล้วก็ ทำคลิป พาชมบรรยากาศ อำเภอเสิงสางแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศเนี่ยฝนกำลังตก ว่าจะหาตะเวนคุด ต้นข่อย จะหาคุดต้นข่อย ลากข่อยไปชำงี้ๆงอๆ ก็เลยผิดแผนอย่างที่บอก เนี่ย เห็นไหมมืดมาเลยมืดอย่างที่เห็นต้นคลิป คือรอให้อากาศมันเย็น เพราะช่วงกลางวันน่ะมันร้อนจัด ก็เลยพักผ่อนพอเย็นๆแล้วก็ตั้งใจว่าจะออกมาคุดข่อย ปรากฏว่าฝนก็ครึ้ม ป่าก็หาย เลยทำคลิปก็ บ้านนอกออกเที่ยวแล้วกันนะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวไปหาดูว่าบ้านนอกออกเที่ยวบายเขียวโคราชคลิปนี้จะมีอะไรให้ดูนอกจากไอ้ทุ่งนาที่กำลังรอน้ำก็ คลองที่ แห้งๆ <laughs> เนี่ยมันหายหมดเลยต้นข่อย ไปเดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง พาดูสะพานไม้แบบบ้านๆแล้วกันพี่น้อง <laughs> บ้านนอกออกเที่ยวครับ บ้านนอกออกเที่ยว ที่พามาดูสะพานไม้นี่คือเห็นไอ้นี่ต้นมะสัง นี่ คือทำทั้งช่องบอนไซแล้วก็ช่องออกเที่ยว แต่มันอยู่ติดคลองนะไม่กล้าคูดของเขาสายบอนไซน่าจะโอเคนะ เนี่ยต้นกำลังสวยเลยพี่น้องก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่รากไม่รู้จะเป็นยังไง แล้วผมจะเอาไปลงช่องบอนไซหรือช่อง บ้านนอกออกเที่ยวดีนี่พี่น้องเออ <laughs> เนี่ยต้นขนาดประมาณสักแขนผมเลย ถ้าดูด้านนี้จะเห็นมันเอี้ยวดีนะ เนี่ย แต่ตรงนี้มันตรง แสงฟ้าร่อง พึ่มไป ไม่รู้จะได้อะไรมั่งวันนี้ เดี๋ยวมาเห็นแค่ สะพาน ข้ามคลองแบบบ้านๆหรือว่าพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> บรรยากาศ เขตอำเภอเสิงสาง อันนี้เป็นทางเลาะคลองเด้อพี่น้องเด้อ คือผมน่ะตั้งใจจะมาหาต้นไม้อย่างที่บอก เลยไม่ได้ต้นไม้เลยทำคลิปเกี่ยวกับเที่ยว ต้นไม้ไม่ได้ถ่าย บอนไซไม่ได้ถ่าย เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยวพี่น้องร้านกาแฟก็ปิด จะเห็นว่าด้านทางฝั่งนู้นนะครับตรงข้ามถนนนั่นน่ะจะเป็นร้านกาแฟที่ก็จัดเป็นซุ้มเป็นร้านกาแฟสไตล์แบบ คาเฟ่บ้านนาคาเฟ่หรือจะ ชื่ออะไรเนี่ย ที่ผมตั้งใจจะมาถ่ายควายตื่นผม มาถ่ายควายให้ดู <laughs> วิถีชนบทบ้านเรา นี่ บ้านนอกออกเที่ยวสมชื่อเลยครับพี่น้อง แต่บ้านผมศูนย์แนวแล้วนะศูนย์พันแล้วควายเนี่ย ไปดูวิถีชีวิตบ้านๆแล้วกันไหนๆก็มาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ไปดู สถานที่ นี่เป็น ที่เลี้ยงควายเป็นบ่อน้ำ บ่อโอ้ยปลาชุกนะ น่าจะเลี้ยงปลาไว้เยอะแม้แต่ในหนองนี่ยัง น่าจะเป็นลูกออดกบเขียดนะเนี่ย บ้านนอกออกเที่ยว นี่ปวกที่ผมตั้งใจมาหา ลากคอยอยู่ตรงนี้ อยู่นี่เองจำที่พิษเมื่อกี้เนี่ย บรรยากาศชนบทบ้านเรา เดี๋ยวไปดูทุ่งข้าวเขียวพี่น้อง ต้นไม้ก็ไม่ได้ ร้านกาแฟก็ปิด บ้านนอกออกเที่ยว บ้านนอกออกเที่ยวใบเขียวโคราชเด้อพี่น้อง คือ ต้นไม้ก็ไม่ได้ เพราะว่าปลวกมันหาย แล้วไอ้ปลวกที่นี่เจ้าของเขาไม่ให้ขุดนะเพราะว่าเขา เหลือไว้ถามเขาแล้วเมื่อกี้นี่ เรานี่ก็เลยไหนๆก็มาแล้ว มาชมทุ่งนาแล้วกัน <laughs> ไหนๆก็มาแล้วมาชมบรรยากาศทุ่งนาอำเภอเสิงสางนะพี่น้องเนี่ยอยู่ท้ายเขื่อนอยู่ใต้เขื่อนลำปลายมาศ บรรยากาศยามเย็นตอนนี้4 โมงเย็น นี่เมื่อก่อนก็จะมาหาขุดต้นไม้พวกนี้ครับไปทำบอนไซพวก หารากข่อยหาต้นตะโกแต่ตอนนี้มัน เจ้าของนาเขาบอกว่ามีคนมาแอบขุด ไอ้พวกต้นใหญ่ๆไปหลายแล้วเขาเลยห่วงไว้ ที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้จะมาเอาไอ้เป็นต้นใหญ่หรอกนะ ผมตั้งใจจะมาหาเป็นแบบ รากมันงิกงอๆไปทำบอนไซ ในสไตล์ของผม ตอนนี้ไม่ได้ก็เลย มาดูทุ่งนาบรรยากาศแล้วกัน จะพาไปเที่ยวร้านกาแฟก็ปิด ร้านกาแฟแบบบรรยากาศแบบ ท้องไร่ท้องนานะพี่น้อง จำลองซะว่า บ้านนอกออกเที่ยวคลิปนี้พามาเที่ยวชมบรรยากาศบ้านทุ่งนะครับจริงๆแล้วจะได้บรรยากาศกว่านี้นะเพราะว่าปกติแล้วมันจะมี ตรงเนี้ยจะเป็นที่เขาผูกควายมีควายอยู่ที่ผมเคยมาน่ะ ผมอยากได้วิวนั่นน่ะมาใส่คลิปเนี่ยเห็นไหม มีไอ้เถาวัลย์ต้นไม้ที่มันเอ็นๆร่มๆอยู่ด้านหลังผมเนี่ย ซึ่งเมื่อครั้งที่ผมเคยมาขุดต้นไม้นะ จะเห็นนะว่ามีต้นไม้ร่มๆเอ็นๆอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับพี่น้อง เนี่ยพวกนี้เนี่ย เมื่อก่อนที่ผมมาหาขุดต้นไม้ผมจะมานอนวันอยู่นี่แหละเนี่ย ซึ่งเป็นที่อยู่ ของควาย นี่ เขาไม่ใช่ปลวก นี่บ้านนอกออกเที่ยวพามาเที่ยวบรรยากาศบ้านนอกจริงๆสมชื่อช่องเลยพี่น้องเลย เป็นไงเบื้อง ต้นกระทุ่ม มีคนเคยถามผมว่า อยากได้ใบกระทุ่ม ผมก็ไม่รู้เขาไปทำมาแทนอะไรนะในช่องของโคราชบอนไซฟาร์มเนี่ยเดี๋ยวพามาดูต้นกระทุ่มต้นใหญ่นี่ที่อยู่ด้านนี้ ไปดูกันใกล้ๆพี่น้อง เอ๊ะแล้วตกลงแล้วคลิปนี้ผมจะเอาไปลง บ้านนอกออกเที่ยวหรือว่าจะเอาไปลงช่อง <laughs> ตามล่าหาบอนไซดีพี่น้องเลย ไปดูไอ้ต้นกระทุ่มใหญ่ๆกัน นี่นะครับต้นกระทุ่ม ใหญ่ๆเดี๋ยวผมปรับแสงนิดนึงเด้อ เพราะว่าฟ้ามันมืด เห็นไหม รังนกกระจาบเต็มต้นเลย อยากเข้าไปพาไปดูต้นกระทุ่มดอกกระทุ่มจริงๆนะสำหรับคนที่เคยทักเคยถามว่าไอ้ต้นกระทุ่มดอกกระทุ่มเป็นยังไงแต่ถ้าท่านสังเกตนะครับปลายกิ่งแห้งๆ สังเกตหน่อยเด้อ จะเห็นว่ามีแตนเชือก ตลอดต้นเลยพี่น้องเลยชนิดว่าเข้าใกล้ไปกว่ามากกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละ เนี่ยแตนเชือกอันตรายมากเลย ผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้กว่านี้แล้วแหละ รังนกกระจาบ เต็มต้นเลย นู่นต้นใหญ่ๆ 3-4 ต้น มีแตนเชือกเหมือนกันเดี๋ยวไปดูที่ว่ามันพอจะ ถ่ายให้ ดูได้ไหมดอกกระทุ่มต้นกระทุ่มที่หลายคนเคยถาม ก็บ้านผมก็มี แต่ว่าผมไม่มีเวลาเดินออกไป เนี่ยครับต้นกระทุ่ม ดอก ฟัก ที่เขาถามหา ว่ามีต้นใหญ่ๆไหมอยากได้ใบผมไม่รู้นะว่าเขาไปไว้ทำอะไรเขาว่าเป็นสมุนไพรเป็นยา บ้านนอกออกเที่ยว พิดแผนทุกอย่างมืดมาแล้ว พามาชมบรรยากาศ อำเภอเสิงสางนะครับพาชมบรรยากาศเสิงสาง เป็นไงครับพี่น้อง ได้เห็นแล้วเนาะต้นกระทุ่มที่ คนไหนที่ดูช่องโคราชบอนไซฟาร์มก็มาดูต้นกระทุ่มอยู่ช่องนี้แล้วกันนะ มาดูช่อง บ้านนอกออกเที่ยวแล้วกัน มาชมบรรยากาศชีวิตท้องทุ่งนา ด้านหลัง อยากพาไปดูมากกว่านี้นะอยากไปถ่ายอะไรที่มันมีสาระกว่านี้แต่ร้านกาแฟก็ปิด ฝูงควายฝูงนั่นฝูงใหญ่ก็ไม่อยู่แล้วเหลืออยู่แค่ที่ผูก เอาไว้อยู่ตรงที่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง นั่นแหละเหลืออยู่แค่ 7-8 ตัวเมื่อก่อนมัน 20-30 ตัวนะ พลิกแผน เพราะว่าเขื่อนก็พาไปเที่ยวมาแล้ว แล้วก็ ไร่อินทผลัมก็พาไปเที่ยวแล้ว มาเสิงสางเนี่ย คือพาแฟนมาธุระ มาอยู่3 วันผมไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ผมก็เลยมาถ่ายคลิปเล่น เนี่ย ก็มาอยู่3 วัน คือต้นไม้ก็ขุดไปก็กลัวจะเอาไปแต่งไม่ทันเพราะว่า ถ้าขุดไปแล้วผมก็จะมีธุระไปงานอื่นต่อ ผมก็เลยไม่ได้ขุดก็เลย มาหาทำคลิป ท่องเที่ยวบ้านนอกออกเที่ยวนะครับเนาะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวรถผมจอดอยู่นู่น เห็นไหมรีบๆเขียวๆกระป๋องเขียวนะเดี๋ยวต้องเดินแข่งฝนก่อนนะพี่น้องไม่ได้สาระดอกบ้านนอกออกเที่ยวคลิปนี้ ก็ถือแต่ว่าเอามาสลับรีแลกซ์ <laughs> ไว้มีคลิปลง นะพี่น้องเนาะ นู่นน่ะร้านกาแฟเขาอยู่ด้านนู่นครับ เดี๋ยว น่ะร้านกาแฟอ้าวมันลืมเปลี่ยนกล้อง ลืมย้ายหน้ากล้อง นู่นน่ะร้านกาแฟเขาจะอยู่ด้าน ที่ผมจะพามาชมบรรยากาศร้านกาแฟแบบ เป็นทุ่งนาแล้วก็ มี กระท่อมเรียงราย นะที่เห็น อยู่นู่นฝั่งนู่น นั่นน่ะ เขาจะเป็นแบบ บ้านนาคาเฟ่แบบ ที่เขานิยมทำกันนะพี่น้องนะที่เห็นอยู่นะ นั่นแหละแต่เขาปิด ไม้ก็ไม่ได้ ร้านกาแฟก็ปิด <laughs> มาดูชีวิตชนบทแล้วกัน <laughs> มาชมควาย พาพี่น้องมาชมควายเอาละ บ้านนอกออกเที่ยวคลิปนี้ก็ คงจะได้บรรยากาศประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่พี่คลิปด้วยฝูงควายฝูงสุดท้ายไม่ใช่ฝูงสุดท้ายฝูงเล็กจากเมื่อก่อนฝูงใหญ่จะเดินเต็มถนนเลย20-30 ตัวแบบนั่น คลิปนี้วันนี้ ได้เห็นแค่นี้แต่อ้วนมากเลยนะนี่ อย่างอ้วนเลยแต่ผมไม่กล้าเข้าใกล้หรอกกลัวมันชนแล้วกลัวเจ้าของเขาจะเข้าใจผิดอ่ะบ้านนอกออกเที่ยวคลิปนี้ พาลาพี่น้องไปประมาณนี้นะครับพี่น้อง ไม่มีสาระอะไรหรอกคืออยากให้มีคลิปลง <laughs> สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อุตส่าห์ลงทุนแต่งตัวมายังหล่อครับรถมาไกลๆต้นไม้ก็ไม่ได้ บ้านนอกออกเที่ยวก็ไม่ได้ <laughs> ควายเผือกมาพี่น้อง